สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูชื่อครูปวรีขาวสมบูรณ์นะคะ เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูฝ้ายก็ได้ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคม นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาทบทวนจากคาบที่แล้วนะคะ ที่เราได้รู้แล้วว่า โครงสร้างทางสังคมเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างมี3อย่างใช่ไหมคะ มีกลุ่มสังคม นะคะ มีการจัดระเบียบทางสังคม และมีสถาบันทางสังคม นะกลุ่มทางสังคมเราก็รู้แล้วว่าจะต้องประกอบด้วยคน2คนขึ้นไป ต้องมีการทำปฏิสัมพันธ์กัน มีการปฏิสัมพันธ์กันนะต้องอยู่ด้วยกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ วันนี้จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมนะคะ การจัดระเบียบทางสังคมนะคะจะประกอบด้วย5อย่างนะคะ5คำนะคะ 1. คำว่าบรรทัดฐานทางสังคม 2. คำว่าสถานภาพ 3. บทบาท 4. ค่านิยม และ 5. การควบคุมทางสังคมนะคะ คำที่1นะคะที่เราจะต้องเรียนกันนะคะคือความหมายของคำว่าการจัดระเบียบทางสังคม นะคะการจัดระเบียบทางสังคมนะคะคือวิธีการกระบวนการในการควบคุมสมาชิกในสังคมนะคะที่มีความสัมพันธ์ให้อย่างเป็นระเบียบแบบแผนนะคะให้คนในสังคมเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีระเบียบแบบแผนให้สังคมมีระเบียบนะคะแล้วก็เกิดความสงบสุขไม่มีความวุ่นวายค่ะ บรรทัดฐานทางสังคมนะคะคือกฎเกณฑ์หรือแบบแผนความประพฤติที่ใช้เป็นแนวทางให้คนในสังคมปฏิบัติต่อกันเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จะแบ่งออกเป็น3อย่างนะคะได้แก่วิถีชาวบ้านหรือวิถีประชาจารีตและกฎหมายนะคะแบ่งออกเป็น3อย่างอย่างที่1ที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือวิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้านหรือวิถีประชาเนี่ยเป็นแบบแผนความประพฤติที่สมาชิกปฏิบัติอยู่เป็นประจำจนเกิดความเคยชินนะคะเนื่องจากได้รับการปลูกฝังนะคะตั้งแต่เด็กนะคะจนโตนะคะเป็นแนวทางความประพฤติในชีวิตประจำวันเช่นการทักทายการเจอกันและสวัสดีนะคะการแต่งตัวนะคะกิริยามารยาทต่างๆถ้าเกิดเราทำผิด ไปจากวิถีชาวบ้านนะคะเราจะดูประหลาดเราจะดูแปลกนะคะเช่น นักเรียนกินสเต็กนะคะนักเรียนสั่งสเต็กมานักเรียนใช้ ตะเกียบในการกินปกติจะใช้ ส้อมแล้วก็ใช้มีดใช่ไหมคะนักเรียนใช้ตะเกียบนักเรียนดู ประหลาดใช่ไหมมันไม่ได้ดูเลวหรือว่าดูผิดกฎหมายไม่ผิดนะคะแต่ดูประหลาดนะคะหรือนักเรียนเจอครูนะคะนักเรียนปกติเราก็ต้องไหว้กันสวัสดีกันได้เราโย่ครูสบายดีไหมอันนี้มันก็แบบครูก็จะมองด้วยสายตาแบบเอ๊ะเด็กคนนี้ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือนักเรียน ไปงานศพ ปกติเราก็จะต้องใส่ชุดสีดำ แต่เมื่อนักเรียนไปงานศพนักเรียนใส่เสื้อสีแดง นะคะกางเกงสีเขียวสะท้อนแสงเมื่อนักเรียนเดินเข้าไปในงานนะคะ ก็อาจจะได้รับการนินทานะคะหรือติเตียนจากเจ้าภาพหรืออาจจะบางบ้านก็อาจจะเชิญออกจากงานเถอะนะคะอันนี้คือวิถีชาวบ้านนะหรือว่าวิถีประชาเป็นการทำเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ทำแล้วก็จะดูแปลกดูประหลาดนะคะแต่ว่าไม่ได้ดูเลวหรือว่าไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำว่าจารีตนะคะจารีตเนี่ยจะเป็นแบบแผนความประพฤตินะคะที่เป็นหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะเป็นการปฏิบัติต่างๆนะคะแต่จารีตเนี่ยจะมีเกี่ยวกับศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะจะเป็นผู้ที่ได้รับการต่อต้านจากสังคมอย่างจริงจังนะคะเนื่องจากมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของสมาชิกโดยรวมจารีตจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมความรับผิดชอบความชั่วความดีนะคะเป็นข้อห้ามที่สังคมส่วนใหญ่คิดว่ามันมีหลักพื้นฐานมาจากศาสนานะคะเช่นความกตัญญู นะคะการกตัญญูถ้านักเรียนไม่กตัญญูต่อ พ่อแม่ สมมุติเราทำร้ายพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะ นอกจากเราจะผิดนะคะกฎหมายแล้วมันยังผิดจารีตนะคือคนเห็นก็จะแบบมันไม่ได้แค่แปลกแล้วมันจะดูแบบเฮ้ยคนนี้ ไม่ใช่แล้วนะคะดูเลวนะคะดูชั่วร้าย หรือความซื่อสัตย์ในครอบครัวนะอันนี้จะเป็นจารีตนะคะการผิดจารีตเนี่ยจะโดนลงโทษนะคะคือการไล่ออกจากชุมชนนะคะโดน ประชาทัณฑ์นะคะนี่ก็จะเป็นการผิดจารีต แต่จารีตในแต่ละสังคมก็จะแตกต่างกันเช่นในสังคมไทยจารีตบุตรจะต้องเลี้ยงดูบิดามารดาแต่ในสังคมตะวันตกไม่ถือว่าการเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นจารีตนะคะก็เด็กก็ต้องดูแลตัวเองพ่อแม่เมื่อแก่แล้วก็เขาก็แยกกันไปอยู่ในครอบครัวตัวเองอาจจะมาเจอกันใน เทศกาลที่สำคัญแต่ก็ไม่ได้ถือว่าการเลี้ยงดูบิดามารดาที่ต้องอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยเป็นจารีตนะคะเราไม่สามารถนำจารีตของสังคมตนเองไปเปรียบเทียบกับสังคมคนอื่นแล้วบอกว่าใครดีกว่าใครไม่ดีไม่ได้นะคะต่อมานะคะสุดท้ายจะเป็นกฎหมาย กฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ความประพฤติที่สร้างขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะเป็นการจัดระเบียบทางสังคมเป็นบรรทัดฐานทางสังคมอันเดียวนะคะที่เป็นทางการมีการบัญญัติขึ้นมานะคะโดยรับรองจากรัฐมีบทลงโทษที่ชัดเจนเมื่อมีการละเมิดกฎหมายการทำผิดกฎหมายเนี่ยนะคะเป็นได้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆเช่นไม่ข้ามถนนทางม้าลายการไม่ข้ามถนนบนทางม้าลายเนี่ยเราไม่ได้ถึงกับ เลวใช่ไหมคะมันไม่ได้ดูเลวแต่มันผิดกฎหมาย นะคะก็ถ้าเกิดเรามีค่าปรับไม่ใส่หมวกกันน็อกอย่างเงี้ยนะคะหรือการฆ่าคนตาย การฆ่าคนตายเนี่ยก็ดู มันก็ผิดศีลธรรมด้วยนะคะแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยอันนี้คือกฎหมายเป็นบทบัญญัติที่ชัดเจนนะคะมีการบัญญัติจากรัฐนะคะมีการรับรองจากรัฐมีบทลงโทษและจะต้องควบคู่กับบทลงโทษเมื่อมีการทำละเมิดกฎหมายนะคะ ครูได้สรุปทุกอย่างนะคะมาให้นักเรียนดูเป็นตารางนะคะ เริ่มจากวิถีประชานะคะขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะความหมายของวิถีประชาคือเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำตามๆกันมานะคะทำตามความเคยชินถ้าไม่ทำจะดูแปลกยกตัวอย่างใส่ชุดดำไปงานศพใช้ช้อนส้อมในรับประทานอาหารบทลงโทษอาจจะโดนนินทามองด้วยสายตาที่ตำหนินะคะ ต่อไปจะเป็นจารีตจารีตจะเกี่ยวกับความดีความชั่วคุณธรรมศาสนาถ้าไม่ทำจะดูเลว เช่นไม่เลี้ยงดูพ่อแม่เมื่อแก่ชราความซื่อสัตย์ของสามีและภรรยาตัวลงโทษก็คือจะโดนประนามนะคะขับไล่นะคะโดนลุมประชาทัณฑ์โดนไล่ออกจากสังคมนะคะสุดท้ายคือกฎหมายกฎหมายเป็นกฎระเบียบข้อบังคับที่ใช้กับทุกคน โดยมีกระบวนการยุติธรรมใช้บังคับกฎหมาย นะคะเป็นกฎบัญญัติเดียวนะที่เป็นทางการนะคะบัญญัติโดยรัฐนะคะ ตัวอย่างนะคะของการทำผิดกฎหมายเช่นการลักทรัพย์ การฆ่าคนตาย นะคะบทลงโทษลงโทษอย่างเป็นทางการตามที่ตัวบทกฎหมายนะคะได้กำหนดโทษเอาไว้ นะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ของบรรทัดฐานกับการควบคุมทางสังคมทั้ง3อย่างที่ครูได้เน้นย้ำไปนะคะ ต่อไปนะคะคำต่อไปที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะคือคำว่าสถานภาพทางสังคม สถานภาพทางสังคมคือตำแหน่งของบุคคล นะคะซึ่งได้มาจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มและของสังคมเป็นองค์ประกอบสำคัญในการจัดระเบียบทางสังคมนะคะ เนื่องจากการกระทำระหว่างสมาชิกนะคะจะต้องนะคะทำไปตามสถานภาพที่ตนดำรงอยู่ สถานภาพทางสังคมพูดง่ายๆนะคะบอกว่าเราเป็นใคร สถานภาพทางสังคมภาษาอังกฤษ status ใช่ไหมคะบอกว่าเราเป็นใครนะคะสามารถที่จะแบ่ง สถานภาพออกเป็น2แบบคือ 1. สถานภาพที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เพศ อายุ ความเป็นเครือญาติเชื้อชาติ นะคะติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะอย่างครูมีสถานภาพที่มีมาตั้งแต่กำเนิดคือครูมีเพศหญิงเกิดมาเป็นเพศหญิงนะคะมีความเป็นญาติกับคุณพ่อคุณแม่พี่ชายอันนี้ก็เป็นสถานภาพของครูนะคะ ที่เป็นสถานภาพที่มาตั้งแต่เกิดหรือมาตั้งแต่กำเนิดต่อมาสถานภาพที่ได้มาภายหลังเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งอย่างเก๋ๆว่าสถานภาพสัมฤทธิ์ สถานภาพสัมฤทธิ์ยกตัวอย่างเช่น หน้าที่ ยศ อาชีพ สถานภาพสมรสอย่างเช่นครูเกิดมาเนี่ยนะคะคุณครูเกิดมาเนี่ยครูไม่ได้มีอาชีพครูเลยนะคะครูต้อง เรียนหนังสือแล้วก็มาสอบเป็นครูใช่ไหมคะ ยศ ถาบรรดาศักดิ์ต่างๆไม่ได้มาตั้งแต่กำเนิดนะคะบางยศถาบรรดาศักดิ์อาจจะมาตั้งแต่กำเนิดอย่างเช่นสมาชิกราชวงศ์นะคะพระองค์ก็มีตั้งแต่กำเนิดนะคะแต่ว่า สมมติตำแหน่งทางอาชีพอะไรเงี้ยก็มาภายหลัง นะคะต่อมาบทบาททางสังคม เมื่อมีสถานภาพก็จะต้องมีบทบาทนะคะบทบาทคือหน้าที่หรือพฤติกรรมที่แต่ละสังคมกำหนดให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งต่างๆในสังคมจะต้องกระทำให้สอดคล้องกับสถานภาพของตน นะคะเช่นคุณครูเป็นครู มีสถานภาพเป็นครู ครูมีบทบาทคือสอนหนังสือนะคะ เป็นต้นนะคะบทบาทคือบอกว่าเราต้องทำอะไรเป็นครูก็ต้องสอนหนังสือเป็นนักเรียนก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนเป็นลูกก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่อยู่กับปู่กับย่าเขาก็เป็นลูกพอเขาอยู่กับเราเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยค่ะนะคะคนเราสามารถมีได้หลายสถานภาพค่ะเมื่อมีสถานภาพแล้วก็จะต้องมีบทบาทนะคะบอกว่าเราทำอะไรตามสถานภาพที่เราเป็นถ้าเราอยู่คนเดียวบทบาทก็จะแสดงไม่ได้บทบาทจะต้องมีคู่แสดงบทบาทด้วย บางทีเมื่อเรามีสถานภาพหลายอย่างก็จะเกิดความสับสนนะคะเรียกว่าบทบาทขัดกันเช่นสามีเป็นตำรวจ แต่ภรรยาเปิดบ่อนการพนันนะคะก็เวลาสามีจะไปจับภรรยาก็งงๆแล้ว ทำยังไงดีคนนี้ภรรยาฉันนะคะ ครูเป็นคุณครูฝ่ายปกครอง ครูมีลูก แล้วลูกครูเป็นหัวโจกในโรงเรียนในสถานภาพความเป็นแม่ครูต้องปกป้องลูกแม่ต้องปกป้องลูกใช่ไหมคะแต่ในสถานภาพของการเป็นครูฝ่ายปกครองครูต้อง ดำเนินการ จับนักเรียนที่ทำผิดแล้วก็ไปลงโทษตามกฎระเบียบของโรงเรียน อันนี้เราจะเรียกว่าการสวมหมวกหลายใบจะก่อให้เกิดความตึงเครียดนะคะเพราะว่าเรามีหลายสถานภาพนะคะแล้วก็บทบาทก็จะขัดกัน นะคะ ความแตกต่างระหว่างสถานภาพทางสังคมกับบทบาททางสังคมนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสถานภาพทางสังคมเป็นตำแหน่ง status บอกว่าเราเป็นใครส่วนบทบาททางสังคมเป็นผลมาจากสถานภาพนั้นบอกว่าเราต้องทำอะไร คำต่อไปคือคำว่าค่านิยมค่านิยมคือสิ่งที่สังคมเห็นว่ามีคุณค่าสังคมปรารถนาให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ยอมรับในสังคมว่าดีน่ายกย่องในสังคมหนึ่งบอกว่าดีอีกสังคมหนึ่งอาจจะเห็นว่าไม่ดีก็ได้ค่านิยมแต่ละสังคมมีความแตกต่างกันนะคะ เช่น ค่านิยมบางอย่าง นะคะเช่นค่านิยมการเป็นคุณแม่วัยใส ท้องได้ก็เลี้ยงได้ในบางสังคมเขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีแต่ในสังคมส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าค่านิยมนี้ไม่เหมาะสม ก็ได้ เห็นไหมคะว่าค่านิยมเนี่ยนะคะจะมีความแตกต่างกันในแต่ละสังคมนะคะคำต่อมาคือคำว่าการควบคุมทางสังคม นะคะการจัดระเบียบทางสังคมใช่ไหมคะเราเรียนแล้วมี5อย่างนะอย่างนี้คืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะคือการควบคุมทางสังคมจะควบคุม2แบบ 1. ควบคุมโดยการจูงใจ เชิงบวก ให้การชมเชยให้เกียรติบัตรให้โล่รางวัล ให้รางวัล นะคะ ควบคุมต่อมาคือเชิงลบ ทำผิดจารีต โดนประณาม ทำผิดวิถีประชาโดนนินทา ทำผิดกฎหมาย ก็โดนดำเนินการตามกฎหมาย เป็นการควบคุมทางสังคมจะมี2อย่างอาจจะเชิงการจูงใจหรือการลงโทษก็ได้เป็นการควบคุมให้คนทุกคนเนี่ยอยู่ในกฎระเบียบเดียวกันนะคะการจัดระเบียบทางสังคมนะคะครูขอสรุปเลยก็คือการทำให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันนะคะทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและไม่มีความขัดแย้งกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่สุดกิจกรรมท้ายบทนะคะในครั้งนี้นะคะครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะไปศึกษาข้อมูลเราเรียนมาแล้วว่า บรรทัดฐานทางสังคมมี3อย่างใช่ไหมคะให้นักเรียนศึกษาข้อมูลและยกตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้บรรทัดฐานทางสังคมของไทย นะคะนักเรียนยกตัวอย่างมาเลยว่าการใช้บรรทัดฐานทางสังคมของไทยเนี่ยมีอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จักนะคะทั้งวิถีประชามีอะไรบ้างแยกออกมาจารีตแยกออกมากฎหมายแยกออกมานะคะแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะคะในครั้งนี้ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน